สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็วันนี้ค่ะมีได้อัดคลิปนะคะ มีหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ อัดคลิปเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวจะทยอยอัพคลิปให้นะคะ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆหลากหลายท่านนะคะ รอคอยรุ่นนี้เลย อีกหนึ่งเกจิดังนะคะ สายเหนียวนี่ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนเลยนะคะสำหรับหลวงปู่บุญมานะคะสำนักสงฆ์เขาแก้วทอง เหรียญข้างหน้านี้นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานค่ะเจริญพรรุ่นรวยพันล้านนะคะ นั่งพานเจริญพรรวยพันล้านนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวน้องปามาแกะกันเดี๋ยวเรามาแกะกันนะ ก็เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะว่าสำหรับรุ่นนี้ค่ะนั่งพานนะคะ นั่งพานเจริญพรรวยพันล้านเนี่ยเขามีลุ้นเนื้อประมาณ 20 เนื้อ ด้านหน้านี้กล่องเขียวๆนี้คือลุ้นเนื้อนะ ส่วนกล่องที่เป็นสีเหลืองๆกล่องเป็นแบบนี้น้องปายังไม่ได้แกะให้ดูนะคะ กล่องเป็นแบบนี้นี่กล่องสีเหลืองนี้น่าจะเป็น กล่องสีเหลืองนี้เป็นอัลปาก้าค่ะ อัลปาก้าลงยาลายธงชาตินี่กล่องสีเหลืองนะ ถ้าเกิดกล่องลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ สีเขียวนะคะ ส่วนชุดกรรมการค่ะเขาก็จะมัดเดี๋ยวน้องปาให้ดู ส่วนชุดกรรมการเขาจะมัดมาเป็นแบบนี้ มัดเป็นแบบนี้นะคะ ชุดกรรมการจะมี4เนื้อนะคะ เป็นเนื้อชุด เป็นเนื้อกระไหล่เงินค่ะ กระไหล่เงินลงยาราชาวดี กระไหล่ทองลงยาราชาวดี กระไหล่เงินลงยาลายธงชาติ และกระไหล่เงินลงยา ลายกระไหล่ทองลงยาลายธงชาติค่ะเขาจะมีกระไหล่เงินและกระไหล่ทองนะคะ เป็นลงยาราชาวดี แล้วก็ลงยาลายธงชาติรับ4เหรียญนะคะ นี่คือชุดกรรมการ ก็เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นดีกว่าเนาะเห็นกันไหมอะลุ้นเนี่ย เดี๋ยวอะน้องปลาไอ้นี่ก่อน ชุดกรรมการนะน้องปลาเหลือ4ชุดนะคะ เหลือ4ชุด แต่ว่าไม่ได้แกะเดี๋ยวไว้มาแกะให้เนาะเราวันนี้เราโฟกัสที่รายการลุ้นก่อนดีกว่า เพราะส่วนใหญ่พี่ๆหลาย ๆ ท่านเนี่ย ชอบรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคกันมาก ๆ เลย อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะของร้านเกจิมหาเวทด้วยนะ ก็กด subscribe และแตะที่กระดิ่งนะคะ หรือว่าเข้าไปกดถูกใจแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวแฟนเพจก็จะมีแจกของนะคะ มีแจกวัตถุมงคลสวยๆ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามแฟนเพจนะคะ ร้านเกจิมหาเวทศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังนะ ก็มีน้องปานะคะ แล้วก็มีแอดมินอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็กดเข้าไปให้ถูกด้วยนะ น้องปาจะใส่หน้าบานๆกลมๆใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องปาชาร์จแบตเอาไว้ลูกค้าโทรเข้ามา ไม่เป็นไรอะขออนุญาตคือบางทีลูกค้าโทรมาเนี่ยน้องปารับสายไม่ได้บางทีอัดคลิป หรือติดสายอยู่อีกสายหนึ่งแล้วบางทีคุยนานแล้วก็ โทรกลับไม่ไหวอะค่ะบางทีโทรกันมาเป็น10 10 10 10ท่าน10 10สายอย่างเงี้ยทยอยคุยแค่คนเดียวก็เดี๋ยวซ้อนเข้ามาซ้อนเข้ามาน้องปาโทรกลับไม่ได้รบกวนโทรมาหาน้องปาบ่อยๆเนาะอ่ะโอเคค่ะด้านหน้านี้กล่องสีเขียวสีสันสวยงามสดใสเลย ก็เช่นเดิมค่ะงานของพี่วอนกันทรลักษณ์นะคะ นี่ เป็นพระเป็นทีมสายบุญนะคะบายวอนกันทรลักษณ์หลวงปู่บุญมานะคะมาเรามาแกะกันด้านหน้าก็ประมาณนี้แหละเป็นเหรียญนั่งพานนะคะมีไก่สองข้างเหรียญยอดฮิตยอดนิยมเลยก็ว่าได้ เพราะว่า หลากหลาย เกจิ เดี๋ยวปาจะไปซื้อ <laughs> เดี๋ยวปาจะไปซื้ออะไรอะ คัตเตอร์ คือคัตเตอร์กับกรรไกรที่บ้านมีเยอะมากที่ออฟฟิศมีเยอะมากแล้วมันก็เดินได้ค่ะคือมันหายประจำคัตเตอร์นี่มีดคัตเตอร์นี่ปาว่าซื้อมานะปาว่าปีที่แล้วนะปี63เนี่ยปาซื้อมีดคัตเตอร์เนี่ย น่าจะ50เล่มอะ50ด้ามเนี่ยต้องมีอะ กรรไกรนี่ปาว่า30ด้ามนี่ต้องมี ซื้อมาเยอะมากแล้วมันก็มีเท้าค่ะ มีเท้าเดินไปได้ค่ะ <laughs> ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็มีตีนเดินไปได้ <laughs> ไม่รู้มันหายไปไหนนะคะ ใช้กันแล้วก็ไม่เก็บกันค่ะเด็กๆอ่ะโอเคสำหรับรุ่นนี้นะคะรุ่นเจริญพรพันล้านนะคะเป็นเหรียญนั่งพานที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะรุ่นเจริญพรพันล้านหลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะคะที่ตำบลเขาไม้แก้วจังหวัดปราจีนบุรีอีกหนึ่งเกจินะคะภาคตะวันออกเนาะภาคตะวันออกนะคะปราจีนบุรีอีกหนึ่งเกจิของสายเหนียวเลยก็ว่าได้หลวงปู่น่ารักมากๆนะคะหลวงปู่บุญมาปาก็ไปกราบท่านไปเจอท่านบ่อยส่วนใหญ่ก็นิมนต์มา ปลุกเสกพระนะคะไปเจองานพิธีพุทธาภิเษกต่างๆนะคะก็ไปหาหลวงปู่มาบ่อยเหมือนกันเดี๋ยวก็เตรียมตัวค่ะงานของร้านเกจิมหาเวทก็มีเช่นกันนะคะสายหลวงปู่บุญมา เรามาลุ้นกัน จะได้อะไรเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวน้องปาจะแจ้งเอาไว้ให้ในคลิปในคอมเมนต์นะหรือว่าบางทีน้องปาลืมก็โทรมาสอบถามได้ค่ะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางแล้วก็เบอร์ติดต่อไว้นะ แหมรายการที่ 10.12 10.12 เป็นเนื้อทองแดงลงยาฟ้าค่ะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ อ่ะเนื้อทองแดงลงยาฟ้าสวยงามเลิศเลอ เหรียญสวยมากๆเป็นทองแดงนะคะแล้วก็เป็นไก่ค่ะ ลงยาฟ้านะคะด้านในค่ะ นี่แต่ว่าขอบนะคะเป็นสีแดงให้ 10.12 เป็นเนื้อทองแดงลงยาฟ้าค่ะสวยงามมากๆเลย สวยดีสวยดีด้านหลัง จะแกะออกมาไหม นี่ด้านหลังเขาประมาณนี้ เดี๋ยวนะ การทำงานที่มีสติกเกอร์แปะนี่ถือว่าโอเคนะคะ ดีมากๆเลย ถึงไม่ได้บอกชื่อเนื้อก็เถอะเนาะ ดีกว่าไม่แปะอะไรมาเลย แล้วเราไม่รู้อะค่ะ บางทีแม่ค้าไม่รู้ค่ะ ศูนย์จองไม่รู้ค่ะ ว่าได้เนื้ออะไรเดี๋ยวเราประตัดให้ จะได้เห็นเนื้อกัน คือบางทีนะคะ ศูนย์จองเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเนื้ออะไรเขาไม่ใช่ผู้สร้าง ลูกค้าพอได้ของปุ๊บลูกค้าก็จะมาถาม แล้วก็จะมาแบบ ต้องมานั่งดูค่ะว่าเอ้ยนี่เนื้ออะไรใช่ไม่หรือเปล่าใช่ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ขอบ่นหน่อย คือลูกค้าจองแล้วของยังไม่ออก แล้วลูกค้าก็มาบ่นมาด่าแม่ค้า ซึ่งมาด่าศูนย์จอง ซึ่งปาก็งงนะ คือปาไม่เข้าใจว่าลูกค้าเขาคิดอะไร คือปาไม่ใช่คนสร้างอะ่ะ <laughs> คือปาเป็นคนรับงานนะคะเขาบอกมาแบบนี้ว่าสมมุติว่าเขาบอกมาว่า มกราได้ แต่มกราของไม่ออก กุมภามีนามีนาเมษา <laughs> คือเมษาก็ยังไม่ออก แล้วก็มาด่าแม่ค้า คือก็เข้าใจลูกค้าเนาะ แต่ในเมื่อของไม่ออกอ่ะ เราจะให้ปาทำยังไงอ่ะ คือมาด่าปาก็งงไง คือปาไม่ใช่คนสร้างอ่ะ ถ้ารุ่นไหนปาสร้างแล้วของยังไม่ออกมาด่าก็โอเคค่ะ ปาน้อมรับค่ะว่าคือของไม่ออกแล้วก็จะบอกเหตุผลลูกค้าว่าทำไมถึงไม่ออกไม่ออกเพราะอะไร นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นของคนอื่น ผู้สร้างท่านอื่นเขาเลื่อน บางทีเขาก็ไม่แจ้ง ไม่แจ้งกับศูนย์จอง ไม่ได้มีการอัปเดตอะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คนรับหน้าเสือก็คือศูนย์จองอ่ะโดน แต่คือปาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะ คือเขาของเขาไม่ออกอะ <laughs> ปาก็ คือเข้าใจไหมเข้าใจอารมณ์แม่ค้าไหม อ่ะเหรียญนี้สวยนะบ่นบ่น บ่นเก่ง <laughs> เหรียญนี้สวยเหรียญนี้สวยดีค่ะ นี่ หลวงปู่บุญมานะคะ สวยดีค่ะ ด้านหลังนี่เลย น่าจะเป็นยันที่หลวงปู่เขียนให้ เพราะว่าหลวงปู่ท่านน่ะจะแบบกำหนดยันให้นะคะ เขียนยันให้ ท่านจะให้คำปรึกษานะคะ กับลูกศิษย์กับผู้สร้างทุกท่านเลย น่ารักมากๆ หลวงปู่น่ารักมากๆค่ะ หลวงปู่บุญมา ท่านน่ารักมากๆเลย นี่ เหมือนจะดุนะ แต่ท่านไม่ดุค่ะ เวลาพี่ๆท่านไหนไปกราบนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เข้าไปหา เข้าไปคุย เข้าไปกราบหลวงปู่ได้นะคะ นี่ บางท่านคือน้องปาเห็นแหละ เวลาน้องปาไปงานพุทธาภิเษกเนี่ย บางทีคือน้องปานิมนต์หลวงปู่หลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย อย่างล่าสุดปานิมนต์ท่านไปงานที่บุรีรัมย์ค่ะ เป็นงานเสกพระนี่แหละนะคะ ของน้องปา แล้วก็ท่านก็ไปนะคะ แล้วก็มีหลายเกจิอยู่ บางคนคือแบบจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเข้าไปกลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงคือท่านน่ารักมาก ไม่ต้องกลัว นี่น่ารักค่ะ หลวงปู่ท่านเมตตา สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานเจริญพรนะ สวยสวยมาแกะอีกสักเหรียญหนึ่งดีกว่า ชอบ ยังไม่เคยทำพิมพ์ทำทรงนี้นะ นี่อ่ะวางไว้ก่อน เอาไหนดีอ่ะเอานี้ก็ได้ ยังไม่เคยทำยังไม่เคยสร้างพิมพ์นี้เหมือนกันค่ะ โอ้ย เดี๋ยวจะต้องไปซื้อจริงๆแหละมีดคัตเตอร์ปะเนี่ย แม่ค้าเล็บเล็บก็เยิน ไม่ค่อยมีเวลา มา ลุ้นอีกสักหนึ่ง พี่ๆท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวแจ้งน้องปามาได้นะคะ นี่เลย เนื้อดำๆเนาะ เนื้ออะไรวะ เอ๊ะ <laughs> โอ้ยสวยอ่ะ โอ้ยอันนี้หลุด อันนี้หลุดอะรายการ 10.10 เป็นเนื้อทองแดงซาตินแน่ได้ซาตินด้วย น้องปาชอบเนื้อซาติน นี่สวยงาม เลข มีเลขนะคะ เลขอยู่ตรงนี้ มีเลขมีโค้ดนะคะ นี่โค้ดค่ะ ต่อโค้ดต่อเลขนะคะ ด้านหน้า เป็นเนื้อทองแดง ซาตินลงยาแดง ฟึบ ไหนยาแดง อ๋อ โอเค ข้างในเป็นยาแดงนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ทำไมบางคนบอกว่า อ้าว ทำไมนี่แดงหรอ นี่มองไม่เห็นเหมือนแดงเลย สีนะคะ ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพของเนื้อเหรียญ ถ้าเนื้อสว่างสว่าง ถ้าสีนี้ไปอยู่กับเนื้อเงิน ก็จะสวยสีสันสดใส เนื้อปีกเครื่องบิน สวยสีสันสดใส ถ้าไปอยู่ในเนื้อนวะ เนื้อ สังควานอน เนื้อทองแดงรมดำ เนื้อทองแดงมันปู อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นรมซาติน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมองเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ สีก็ออกจะเป็นเหมือนเลือดหมูเลือดหมู ไม่ได้สีสันสดใสนะคะ อยู่ที่เนื้อ ลงยานะคะ อยู่ที่เนื้อ สวยงาม สวยงามมากๆ นี่ เข้าใจเล่นสีสันนะคะ เข้าใจเล่นสีสันนะคะ คือไม่ได้ลงยาแดงอย่างเดียว ข้างๆก็มีเป็นยาขาว นะคะ ด้านในเป็นยาแดง สวย มา สององค์นี้นะคะ สวยงามเลย สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เหรียญนั่งพานเจริญพรนะคะ รุ่นรวยพันล้านนะคะ รุ่นเจริญพรรวยพันล้านนะคะ เจริญพรพันล้าน เดี๋ยวก่อนสรุปแล้วชื่อเลยนะ <laughs> แม่ค้าก็เนาะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนรุ่นเจริญพรพันล้านนะคะ พอดีน้องปาเห็น ที่ อะไรอ่ะในใบจองเนี่ย ในใบจองเขาจะมีใบจองมาเนี่ย มีใบจองมาให้น้องปาเนี่ย เขาเขียนว่าเหรียญนั่งพานเจริญพรรุ่นรวยพันล้านน้องปาก็อ่านตามนี้ นะคะ แต่สวยสวยดีค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อน้องปาได้เลย อ่ะ วันนี้พอและ พอแค่นี้ถึงเวลาออกไปส่งของ เพราะว่าให้เด็กๆแพ็คของกัน น้องปา ทำบินทำอะไรหมดเรียบร้อย แล้วก็สั่งให้เด็กแพ็คของ เราก็ ไปส่งของกันได้เดี๋ยวให้เด็กๆไปส่งของเดี๋ยวน้องปาก็ขอไปเดินดูต้นไม้รดน้ำต้นไม้นิดนึงนานๆได้อยู่บ้านอ่ะ โอเค ก็ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับรุ่นนี้อันนี้ไม่ได้แกะเลยเป็นเหรียญลงยาลายธงชาติ อยากโอ้ยอยากเห็นไหมเดี๋ยวแกะให้อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วก็มีแค่5เหรียญนะหมดแล้วหมดเลยนะมี5เหรียญนะหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลย จะแกะดีไหมเนี่ย แบบหนึ่ง น้องปาว่าไม่แกะดีกว่าน้องปา กลัวว่าเดี๋ยวเกิดน้องปาตกยอดไปเดี๋ยวหาไม่ได้อีก <laughs> น้องปาว่าน้องปาไม่แกะดีกว่าดีมี5เหรียญนะ มี5เหรียญนะตอนนี้เราโฟกัสเนื้อลุ้นเนื้อกันไปก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ผ่านไปสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแกะกันถ้าเหลือนะคะ นี่ เป็นเนื้อลงยาลายธงชาติ กับชุดกรรมการเดี๋ยวมาดูว่าชุดกรรมการเนี่ยสวยไหมนะคะเดี๋ยวมาอัดอีกคลิปหนึ่งตอนนี้คลิปจะ15นาทีละอ่ะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องร้านเกจิมหาเวทด้วยนะคะ